ค่ะทุกท่าน วันนี้เราขอเสนอที่ดินโครงการ Sarinphathome ที่ดินแปลงสวยพร้อมรับสร้างบ้านที่นครสวรรค์ ทำเลดีใกล้ความสะดวกสบาย ด้วยที่ดินจาก Sarinphathome แปลงที่ หนึ่ง พื้นที่ หนึ่ง ไร่ สี่ ตารางวา โดยที่ดินราคา สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ในแปลงที่ สอง พื้นที่ หนึ่ง งาน สิบห้า ตารางวา โดยที่ดินราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาท ในแปลงที่ สาม พื้นที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา โดยที่ดินราคา หกล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ในแปลงที่ สี่ พื้นที่ หนึ่ง งาน หกสิบสี่ ตารางวา โดยที่ดินราคา สองล้านสี่แสนหกหมื่น บาท ในแปลงที่ ห้า พื้นที่ หนึ่ง งาน สี่สิบสี่ ตารางวา โดยที่ดินราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ในแปลงที่ หก และแปลงที่ เจ็ด นั้น พื้นที่ หนึ่ง งาน สิบห้า ตารางวา โดยที่ดินราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาท โอกาสสุดท้ายกับที่ดินแปลงสวยขนาดพอดีสำหรับการสร้างบ้านพักอาศัยที่เป็นส่วนตัวและอบอุ่น โดย Sarinphathome เราไม่ได้ขายแค่ที่ดิน แต่เราพร้อมให้คำปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพในทุกขั้นตอน ทั้งการออกแบบและการก่อสร้างเพื่อให้คุณได้บ้านที่ตรงใจที่สุด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดหมายเข้าชมโครงการได้ทันที ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ห้า ศูนย์ หรือ Facebook Page Sarinphathome เราขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและเราพร้อมให้บริการค่ะ